หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาค่ะ เริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยช่วงหมอคุยข่าวนะคะ และช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี
ค่ะ
ให้ออวิเต้ดูแลกันแล้วกันนะคะสำหรับทุกคนมา
ค่ะ ค่ะอืม
ข่าวที่ชวนคุณหมอคุยเนี่ยเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยเป็นเรื่องราวของแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งนะคะ
อืม อืม
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเองค่ะคุณหมอคะ
อืม
ก็ไปจอดรถอยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะทิ้งไว้แล้วก็จุดเตาอั้งโล่
ค่ะ อืม
รมควันตัวเองแล้วเสียชีวิตอยู่ภายในรถ ซึ่งคนบริเวณนั้นก็ไม่ได้สังเกตอะไรค่ะ
อืม
ก็เห็นรถคันนี้มาจอดทิ้งข้ามคืนไว้สามคืน
อืม
จนที่ผิดสังเกตก็คือ เอ๊ะ มันเริ่มมีกลิ่นเหม็นๆออกมาจากรถ
อู
แล้วก็มีแม้ลงวันไปตอม ก็เลยเรียกตำรวจมาตรวจสอบ
ค่ะ
ก็เลยพบว่าแม่ค้าท่านนี้เสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย
อืม
พอไปตรวจสอบย้อนหลังก็พบว่าใน Facebook เป็นโพสต์สุดท้ายคุณหมอคะ พูดตัดพ้อเกี่ยวกับชีวิตรักที่ไม่สมหวัง แล้วก็การป่วยเป็นโรคซึมเศร้าของตัวเอง
อืม
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุของการฆ่าตัวตายในครั้งนี้ ฟังแล้วแบบมันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะคุณหมอที่เราได้ยินแบบนี้เนาะ
แล้วก็มันไม่ใช่ครั้งแรกที่คนมักจะโพสต์ข้อความอะไรก็ตาม่ใน
ใช
Facebook แล้วก็
ค่ะ
บอกถึงความเบื่อหน่ายในชีวิต
จริง ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนใกล้เคียงเนี่ยพอเห็นโพสต์ปุ๊บนี่
จริงค่ะ ต้องรีบเลย
ต้องใช
อ่ ย่าเพิกเฉยกับสิ่งเหล่านั้น
เพิกเฉยไม่ได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยเขามักจะมีอารมณ์แบบนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
อยากอยู่คนเดียวไม่สนใจคนรอบข้างเบื่อไปหมด
อืม ค่ะ
ท้อแท้
ค่ะ
หรือบางคนก็เบื่ออาหาร
อืม
ผอม
ค่ะ
นอนไม่หลับเนี่ยก็เป็นอาการหนึ่ง
โห ค่ะ
หรือบางทีถ้าเป็นเด็กเนี่ยบางทีเขาเรียนเก่งอยู่ อยู่ดีๆทำไมเขาแบบว่าเรียนแบบว่าเรียนได้แย่ลง หรือว่าเรียนรู้อะไรได้ช้า
ค่ะ อืม
คนที่เป็นซึมเศร้าเขาอาจจะบ่นว่าเขาไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า
ค่ะ
อยากตายอย่างเงี้ย
อืม นี่คือสัญญาณเตือนแล้ว
ใช่สัญญาณเตือน
ค่ะ ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมีความเสี่ยงฆ่าตัวตาย
ถูกค่ะ
อย่างเงี้ยเวลาเราที่เป็นคนใกล้ชิดเนี่ย
อืม
หรือว่าคนรอบๆข้างที่เราเห็นอาการที่ไม่ปกติของเขาแบบเนี้ย
ค่ะ ใช่
เราจะมีวิธีช่วยเหลือหรือดูแลเขายังไงคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องหาแพทย์ ต้องพบแพทย์
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วกระบวนการการรักษาเรื่องของซึมเศร้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เพราะว่าบางทีคนที่มีอารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเขา
ค่ะ เป็น
เป็นใช่
จริง
แล้วบางทีก็ไม่ยอมไปหาแพทย์
ค่ะ
วิธีที่เราแก้ไขง่ายๆก็อาจจะเป็นวิธีเข้าไป ให้ความอบอุ่นกับเขาเข้าไปพูดคุยกับเขา
ค่ะ อืม
หรือบางทีเนี่ยเราให้เขาพยายามถามให้เขาพูด
ค่ะ
คนพอได้พูดนะคุณแนน
ค่ะ
บางทีอาจจะหลุด ความรู้สึกที่มันอัดอั้นหรือความรู้สึกที่มันเครียดอยู่ภายในใจ
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้ความรู้สึกเขาดีขึ้นได้
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมีความซับซ้อนของสารสื่อประสาทในสมองที่ไม่ปกติ
ค่ะ
นอกเหนือจากการที่เราให้ความห่วงใยหรือให้ความอบอุ่นเขาแล้ว เขาไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวในโลกนี้
ค่ะ
บางทีไม่พอเนี่ยต้องพาไปหาแพทย์
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะไปรักษาด้วยอาจจะได้รับยา เพื่อที่จะช่วยในการปรับพวกสารเคมีในสมอง
ค่ะ น่าสนใจแล้วก็เอาจริงๆก็ก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันนะคะคุณหมอ
อืม
เพราะว่าคนรอบๆข้างเดี๋ยวนี้มันถูกกดดันไปด้วยความเครียดเนาะคุณหมอคะ
ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคุณแนนหมอว่าไอ้ข่าวที่มันออกซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย
ค่ะ จริง
มันทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบ
จริงกำลังจะพูดเลยคุณหมอคะ
คุณแนนดูข่าวอันนี้สิกี่รอบแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะให้เห็นทางโซเชียลทั้งนั้นเลย
อืม ใช่ใช่
บางคนหนักกว่านั้นคือไลฟ์สดการฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไปนะคะ
จริง
เพราะฉะนั้นนะเราคอยสังเกตเนาะสภาพจิตใจความรู้สึกการเป็นอยู่ของคนใกล้ๆตัวเราให้ดี
อืม ใช่ค่ะ หมอว่าปฏิสัมพันธ์ส่วนบุคคลเนี่ยมันขาดหายไปสังคมปัจจุบันมันโซเชียลเยอะมาก
ค่ะ จริงค่ะ จริง
ซึ่งมันขาดความรักความอบอุ่น การกอดการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันมันช่วยได้อืมใช่
ใช่ จริงค่ะ อ่ะ ก็ย้ำเลยนะคะ เจอกันหน้าจอยังไงก็ไม่อบอุ่นเท่าเจอหน้าจริงนะคะเพราะฉะนั้นวันหลังมาดูเราจัดรายการที่นี่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
จะได้เจอหน้าจริงๆแล้วบ้าง
ค่ะ
<laughs> อ่ะ ฝากเอาไว้นะคะกับเรื่องราวของภาวะซึมเศร้าที่จะนำไปสู่การฆ่าตัวตายนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะจะได้เอาไว้สังเกตทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ค่ะ